รัฐมนตรีมีมตินำเข้าน้ำมันปาล์มดิบ 50,000 ตันนะครับ ติดตามรายละเอียดจากคุณพิษณุแป้นวงศ์มีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ครับคุณรณพครับขณะเดียวกันนะครับทางด้านของประธานสมาพันธ์สวนปาล์มก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่รัฐบาลจะนำเข้าน้ำมันปาล์มเพราะเกรงว่าจะเกิดปัญหาน้ำมันปาล์มล้นตลาดครับ นายอำนวย ปฏิเสธรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมตินำเข้าน้ำมันปาล์มดิบจำนวน 50,000 ตันตามที่คณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติเสนอเพื่อแก้ปัญหาน้ำมันปาล์มขาดแคลนซึ่งหากไม่นำเข้าจะเกิดภาวะขาดแคลนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ดังนั้นจึงต้องนำเข้าเพื่อให้น้ำมันเพียงพอต่อความต้องการคืออยู่ที่ 200,000 ตันทั้งนี้อกส.จะเป็นผู้จัดสรรให้กับภาคเอกชนส่วนราคาปาล์มน้ำมันในประเทศรัฐบาลจะประกันราคาที่กิโลกรัมละ 5 บาทเพื่อไม่ให้เกษตรกรกังวลว่าหากนำเข้าแล้วจะกระทบต่อราคาปาล์มในประเทศ
ปั๊มน้ำมันดีทั้งหลายเนี่ย แล้วสต็อกเนี่ย ถ้าอย่างนี้เนี่ยในเดือนมกราเนี่ยมันจะลดลงเหลือประมาณ 80,000 ซึ่งอันตรายแล้ว 80,000 ตัน ทีนี้ ถ้าเผื่อว่าเดือนกุมภาเข้าไปอีกสต็อกต้นเดือนมันอยู่แค่นี้แล้วผลผลิตเท่านี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันขาดแคลน พอมันขาดแคลนปั๊บเนี่ยเราก็คิดว่าการขาดแคลนนี้เนี่ยถ้าระดับอย่างนี้มันไหวไหมก็คือไม่ไหวนะเพราะมันขาดเกินวิกฤตอ่ะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องนำเข้าโดยคำนวณให้พอดีว่า เมื่อไหร่มันปริมาณการผลิตใหม่จะเข้ามา เราก็คิดว่าปริมาณการผลิตใหม่จะเข้ามาเนี่ยในเดือนมีนาเมษาเนี่ยเริ่มจะเข้ามาแล้ว
ขณะที่ประธานสมาพันธ์สวนปาล์มแห่งประเทศไทยยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีขอให้รัฐบาลชะลอการจัดซื้อน้ำมันปาล์มดิบเพราะไม่มั่นใจการตรวจสอบของกรมการค้าภายในว่าน้ำมันปาล์มจะขาดแคลนจริงหรือไม่ประกอบกับในเดือนกุมภาพันธ์ผลผลิตปาล์มทลายสุกจะเริ่มทยอยออกสู่ตลาดมากขึ้นหากรัฐบาลนำเข้าอาจเกิดวิกฤตน้ำมันปาล์มล้นตลาดอีกทั้งเห็นว่าน้ำมันปาล์มจากต่างประเทศแม้จะถูกกว่าแต่คุณภาพด้อยกว่าในประเทศ สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ล่าช้านะครับเนื่องจากว่าในช่วงเช้าเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีกับทางด้านของคสช.หลังจากนั้นเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีและมีการประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจต่อครับคุณรณภพครับ